สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Variety นะคะ วันนี้นะคะพี่วาก็กลับมาพร้อมกับการรีวิวมาการองอีกแล้วค่ะ แต่ว่าคราวนี้เป็นมาการองที่พิเศษกว่าคราวอื่นๆนะคะ นั่นก็คือเป็นมาการองที่พี่สั่งซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็ส่งไปรษณีย์มาให้แบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีความตื่นเต้นนะ เพราะว่าเปิดออกมาแล้วเนี่ยมาการองไม่เสียหายเลยนะคะ พี่ก็เพิ่งรู้ว่ามาการองมันสามารถส่งผ่านทางไปรษณีย์ได้โดยที่ไม่แตกหักแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็แพ็คมาประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้แพ็คอะไรแน่นหนามากนะ ก็มาเป็นกล่องแล้วก็อยู่แบบแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งอันใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะแยกเป็นอันแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็อันเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในกล่องปกติที่พี่เคยไปซื้อมาเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ เป็นตัวมาการองจิ๋วตัวนี้นะคะ ที่มาจากกล่องไปรษณีย์นั่นเองนะคะ นี่ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้กินสักที <laughs> มีแอบเยิ้มนิดนึงด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันนะคะ อืม มันเป็นมาการองกลิ่นผลไม้ค่ะ แบบผลไม้มากๆเลยอ่ะ ชิมอีกอันหนึ่งก่อน โอ้ยโอ้ยหกหก แต่มันค่อนข้างหวานนะมันหวานหวานเปรี้ยวๆค่ะ พี่ไม่ค่อยอยากกินอ่ะ ค่อนข้างที่จะมีรสผลไม้ ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะคะ คืออร่อยเลยอะแต่ว่ามันจะคนละอารมณ์กับพวกดาราเทวีหรือว่าร้านแพงๆที่มันจะมีกลิ่นหรือมีอะไรที่มันไม่ใช่กลิ่นผลไม้อะมันจะมีพวกช็อกโกแลตหอมๆหรือพวกอะไรก็ตามที่มันรสชาติเวอร์ๆอะไรกว่านั้นนะนะ เออ แต่อันนี้ก็มันก็มีความหนึบๆของมาการองแล้วก็เป็นรสผลไม้อืม คือพอกินได้ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นรสผลไม้ คือรสผลไม้แทบทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะอร่อยแบบผลไม้ผลไม้ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มาดูกันที่มาการองโดนัทนะคะ ที่พี่อยากจะมาซื้อมาลองมากๆ เพราะว่ามันดูเออเขาทำเป็นโดนัท จริงๆมันก็มาการองธรรมดานั่นแหละนะ แต่ว่าเขาทำมาเป็นโดนัทนะ รูปโดนัทนั่นแหละ เขาก็แยกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวแกะออกมา ก็จะเป็น เป็นแบบมีรูตรงกลางนะคะ เป็นมาการองมีรู อืม อืมแบบมะนาวค่ะ อันนี้เปรี้ยวจ้ะ คืออันนี้ก็เป็นรสผลไม้เหมือนกัน รสชาติไม่ต่างกันกับอันเล็กเลย พอกินได้แต่ว่าไม่ไม่ได้อร่อยเลิศเลอ ก็อร่อยในความเป็นผลไม้นะคะ แต่ว่าพี่ชอบพวกร้านดาราเทวีอะไรอย่างนี้มากกว่า มันจะมีพวกช็อกโกแลตหรือว่ามันจะมีพวกอะไรที่เราแบบตื่นเต้นแปลกๆที่มันไม่ใช่ผลไม้อะค่ะ คือมันดีตรงที่มันไม่หวาน ไม่หวานโดดมาก เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวของของความเป็นผลไม้อยู่พอนึกออกไหมอืมเดี๋ยวลองมาชิมรสช็อกโกแลตสิรสช็อกโกแลต อืม รสช็อกโกแลตมีกลิ่นช็อกโกแลตพอสมควร กลิ่นค่อนข้างดี จะออกหวานอย่างเดียวจะไม่ออกไม่ออกขมไม่ออก dark อะทั้งนั้น อืม ก็ถือว่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้อยู่ ก็ ถ้าพี่จำไม่ผิดหมดนี่พี่ซื้อมาประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้ต่างจากดาราเทวีมากเมื่อเทียบกับ มันต้องมีค่าส่งอีกไงมันก็เลยแบบว่าราคาประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่ารสชาติเนี่ย ก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้สั่งบ่อยๆนะคะ อาจจะไปซื้อดาราเทวี ซึ่งสะดวกกว่าไม่ต้องรอไปรษณีย์ด้วยนะคะ แล้วก็การที่มันส่งไปรษณีย์มาแล้วมันไม่สภาพมันไม่ได้แบบเปลี่ยนแบบเนี้ย คือสภาพมันยังดีอยู่มากๆอย่างนี้นะคะ พี่มีความรู้สึกว่าเขาอาจจะใส่ สารกันเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาการองจริงๆวันสองวันมันก็ไม่ดีแล้วอะเออ แต่อันนี้ก็ยังดูแบบข้ามไปรษณีย์มาได้เฉยอะ อืม อันนี้มีกลิ่นส้มแบบว่า ชัดเจนมากนะคะ แล้วค่อนข้างเปรี้ยวด้วยนะคะ ก็ถือว่าอร่อยในประมาณนึงนะคะ ในในสิ่งที่สามารถที่จะซื้อสั่งซื้อทางไปรษณีย์ได้อะมันก็โอเค แต่พี่มีความรู้สึกว่าน้ำตาลเยอะ <laughs> มันหวานอะเดี๋ยวมาดูสีขาวนะคะ สนุกมากเลยอะมันมีแบบเป็นกล่องๆอันๆให้นะ อืม อันนี้ออกกลิ่นวานิลาแต่ว่าเป็นวานิลาสังเคราะห์อะ มันเหมือนน้ำตาลหวานๆอะ ไม่ชอบไม่ชอบ ชอบสีส้มกับสีเหลือง สีเหลืองเปรี้ยวดีค่ะ อร่อย อืมช็อกโกแลตก็ใช้ได้ มีอีกสีหนึ่งสีสุดท้ายนะคะ นอกนั้นสีซ้ำหมดแล้ว สีสุดท้ายเป็นสีชมพูค่ะ เป็นชมพูซีดๆนิดนึงเดี๋ยวชิมว่ามันเป็นรสอะไร อืม น่าจะประมาณสตรอเบอรี่อ่ะ อืม โอเค ชิมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวน้องจะบ่นว่า พี่วา อ้วนจังเลยพี่วาลดความอ้วนหน่อย พี่วาอ้วนมาก พี่วาอะไรก็ไม่รู้ก็เลยแบบว่าอ๋อพี่วารีวิวขนมแล้วพี่วาก็จะอ้วนไม่ได้ก็รีวิวแค่นี้แล้วกันนะคะ กินแค่นี้ก็พอ น้องจะได้ไม่มาบ่นพี่นะ <laughs> คือจริงๆแล้วมันไม่ไม่หรอกไม่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอ้วนขนาดนั้น แต่ว่าอันเนี้ยมันก็พี่มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างหวานนะคะ ก็เลยไม่ได้อยากกินเยอะประมาณนั้นนั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าถ้าเป็นอันอื่นมันมันหวานแล้วมันมีความหอม มีความช็อกโกแลตขมเลยมันมีความแลกอะแลกได้แลกความอ้วนกันได้ แต่อันเนี้ย มันไม่ได้อร่อยถึงขนาดที่จะต้องแลกด้วยความอ้วนอะเข้าใจปะอืมช่างเถอะเอาเป็นว่าก็ พอซื้อได้นะคะ ก็พอโอเคเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อบ้างลอง search ดูนะคะ ในในอินเทอร์เน็ตอะลอง search ดูเลยว่ามาการอง ส่งไปรษณีย์เออพี่ก็ search อย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันก็มีขึ้นมาให้เลือกเยอะแยะหลายร้านนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงก็มีอะไรคอมเมนต์ก็อยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไว้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายค่ะ